สวัสดีครับในทางหุ้นดาวโจนส์สหรัฐประจำวันที่ 6 สิงหาคมนะครับ ใครที่เพิ่งเข้ามา ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ใครสนใจเข้ากลุ่มนะครับ ทักไลน์มาที่ @isu1903o หรือว่าลิงก์ใต้คลิปนะครับ เข้าไปจิ้มได้เลย สำหรับมือใหม่ที่เพิ่งหัดเล่นนะครับ ผมมีคลิปเทคนิคการแทงหวยหุ้นสำหรับมือใหม่นะฮะ ลองเข้าไปศึกษากันดู เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปเหมือนกัน เข้าไปดูครบนะครับ มีทั้งหมด 3 EP มาเริ่มในทางวันนี้กัน ดาวโจนส์ VIP นะครับ ผลเมื่อวานนะฮะ 6 8 1 4 0 เข้าเจาะ 8 1 บน รูด0ล่างครับ 2 เด้ง เด่นตัวแรกวันนี้นะครับ 2 เจาะนะฮะ 20 24 25 26 27 แล้วก็ 29 ครับ ใครจดไม่ทันก็ stop ไว้ก่อนนะครับ จดให้เสร็จแล้วก็ค่อยกด play เล่นต่อนะฮะ ผมจะไปเร็วๆสำหรับคนที่ ไม่ต้องการจดนะครับ เด่นตัวที่ 2 ครับ 3 เจาะนะฮะ 30 31 35 36 38 แล้วก็ 39 ครับ รูดไปก่อนนะครับ ตัวเจาะก็แล้วแต่ชอบนะฮะ ทุกหวยทุกหุ้นครับ ต่อมา รัสเซีย ผลเมื่อวานนะครับ 708 65 เข้าเจาะ 08 ครับ วันนี้ครับเด่นตัวแรก 6 ครับ เจาะนะฮะ 60 61 62 64 67 แล้วก็ 68 ครับ เด่นอีกตัวคือ 5 ครับ เจาะนะฮะ 50 51 53 54 57 แล้วก็ 59 ครับ ต่อมา ดาวโจนส์ ผลเมื่อวานนะครับ 4 2 5 5 8 เข้าเจาะ 58 ล่างครับ วันนี้เด่นตัวแรกครับ 2 เจาะนะฮะ 20 21 26 27 28 แล้วก็ 29 เด่นอีกตัวครับ 3 เจาะนะฮะ 30 31 34 36 37 38 ครับ ต่อมาเยอรมันนะฮะ เด่นตัวแรกของเยอรมันวันนี้ครับ6เจาะนะครับ 60 62 64 65 68มี63อีกตัวนะครับขออภัย ข้ามไป ต่อมา7ครับ เจาะนะครับ70 71 73 75 78แล้วก็79สุดท้ายอังกฤษนะครับ เด่นตัวแรกครับ0เจาะนะฮะ02 03 04 08 09 05อีกตัวนะครับ เด่นตัวขึ้น1ครับ เจาะ12 15 16 17 18แล้วก็19ครับ ลองดูนะครับแนวทางที่ให้มีเข้ามีหลุดนะครับ เก็บสถิติควบคู่ประกอบการพิจารณานะครับใครสนใจเข้ากลุ่มทักไลน์มาด้วยนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายหรือว่าลิงก์ใต้คลิปนะครับ ขอบคุณมากครับ